ไม่ว่าคุณจะไอ ระคายคอ ดื่มน้ำกระเจี๊ยบแดงสิคะ แค่นี้อาการเหล่านั้นก็จะบรรเทาลง ฟังไม่ผิดค่ะ เพราะนี่คือสรรพคุณพื้นฐานที่กระเจี๊ยบแดงมีให้คุณ แต่วันนี้ค่ะ พิเศษมากกว่านั้น เพราะเราจะมาพูดถึงประโยชน์อีกนานับประการของเจ้ากระเจี๊ยบแดงว่ามีประโยชน์อย่างไรกันบ้าง กระเจี๊ยบแดงถือได้ว่าเป็นยาสมุนไพรที่มีประโยชน์เยอะมากๆ ใช้ง่ายและปลอดภัย คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเอามาทำเป็นเครื่องดื่มช่วยดับกระหาย เพราะรสชาติเปรี้ยวของกระเจี๊ยบแดงนี้จะทำให้ชุ่มคอ หรือบางทีผลสดเปรี้ยว เขาก็จะเอาไปปรุงรส อย่างการทำแกงส้ม หรือเอาไปต้มแล้วกวนกับน้ำตาล เป็นแยมทากินกับขนมปังก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนใบก็ตรงๆเลยค่ะ คือนำไปทำแกงส้ม หรือลวกจิ้มน้ำพริก แค่นี้ก็อร่อยในแบบคนไทยแล้วล่ะค่ะ แต่ที่คนสมัยก่อนนิยมกินกระเจี๊ยบแดงมากขนาดนี้ ก็เพราะนี่เลยค่ะ อย่างน้ำกระเจี๊ยบแดงเข้มข้นแบบนี้ เขาก็ดื่มแก้ร้อนในกระหายน้ำ ช่วยป้องกันการจับตัวของไขมันในเส้นเลือด ลดความดันโลหิต ขับนิ่วขนาดเล็ก แถมเขานี้นะคะยังมีวิตามินซีที่ช่วยแก้อาการเลือดออกตามไรฟันได้อีกด้วยค่ะ จากการศึกษายังพบอีกค่ะว่าดอกกระเจี๊ยบนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระมาก ใกล้เคียงกับบลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ และแครนเบอร์รี่ จึงมีประโยชน์ในการป้องกันมะเร็ง แถมยังช่วยชะลอความแก่ ทำให้ผิวพรรณเราแต่งตึงดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สารสกัดของกลีบดอกกระเจี๊ยบนี้ ยังมีประโยชน์ที่คุณอาจนึกไม่ถึง นั่นก็คือช่วยให้อุจจาระของคุณนั้นนุ่มขึ้น ขับถ่ายสะดวก และยังพบอีกว่ามีสารที่มีฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนสตรี จึงเหมาะกับสตรีวัยทอง ที่จะนำไปเป็นเครื่องดื่มดูแลสุขภาพ เห็นไหมล่ะคะไม่แปลกที่เราจะนับน้ำกระเจี๊ยบว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะดื่มแค่น้ำกระเจี๊ยบนะคะ เพราะถ้าเราปลูกเขาแล้ว เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากเขาให้หมดค่ะ อย่างยอดและใบนี้ก็มีส่วนช่วยย่อยอาหาร ขับปัสสาวะ เป็นยาระบาย ส่วนกลีบเลี้ยงถ้าเอาไปชงน้ำร้อนหรือต้มกินก็จะช่วยลดไข้ แก้ไอ แก้นิ่ว แล้วก็นี่ค่ะ เมล็ดของกระเจี๊ยบแห้งนี้บดให้ละเอียดแล้วผสมหรือต้มน้ำกิน ก็จะช่วยบำรุงเลือด ขับน้ำดี แก้ปัสสาวะขัดและเจ็บได้เช่นกันค่ะ แหมประโยชน์มากมายขนาดนี้แถมปลูกง่าย เลี้ยงดูง่าย ให้ประโยชน์ง่ายๆแบบนี้ รายการเราขอแนะนำเลยค่ะว่า ให้หามาปลูกเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ทั้งต้น แต่ถ้าไม่มีที่ก็ไปหาซื้อมากินก็ได้ค่ะ อย่างน้อยๆ ดื่มน้ำกระเจี๊ยบเพื่อให้ชุ่มคอ ดูอ่อนเยาว์และลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ